สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงกอบกู้บ้านเมือง รวมอาณาเขต สร้างชาติไทยด้วยความเสียสละและพระปรีชาชาญตั้งแต่อดีตกาล และพระราชทานที่ดินให้กับส่วนราชการและประสบนิกร ได้ใช้ประโยชน์นานับประการ ทั้งการก่อตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ของชาติ โบราณสถาน สถานที่ราชการ สถานที่สาธารณประโยชน์ วัด โรงพยาบาล มหาวิทยาลัย โรงเรียน เป็นต้น
นับตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาที่ตั้งหน่วยทหารเกือบทุกหน่วยนะครับ ส่วนใหญ่ก่อกำเนิดจากที่ดินพระราชทานของสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นทั้งสิ้น
การพระราชทานที่ดินให้กับหน่วยงานต่างๆ ได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานที่ดินในพระปรมาภิไธยจำนวน เก้า แห่งให้กับหลายหน่วยงาน เพื่อใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติงาน เพื่อประโยชน์ทางราชการ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานที่ดินให้กับกองทัพบกถึงสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และครั้งที่สองเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด แปลง เนื้อที่มากถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ สองงาน ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ ตารางวา ซึ่งกองทัพบกได้นำไปดำเนินการเพื่อประโยชน์ต่อทางราชการและประชาชนอย่างต่อเนื่อง
พระราชทานที่ดินครั้งที่หนึ่ง จำนวน ห้า แปลง ในพื้นที่เขตดุสิตและเขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร และอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี รวมเนื้อที่ หนึ่งร้อยห้า ไร่เศษ ต่อมากองทัพบกได้รับพระราชทานที่ดินครั้งที่สอง จำนวน หก แปลง ในพื้นที่ตำบลรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี และอำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี รวมเนื้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ไร่
สถานที่ตรงนี้เป็นความภาคภูมิใจของกองทัพบก โดยกองทัพบกได้นำภาพการเข้ารับพระราชทานที่ดินพร้อมโฉนดมาประดับไว้ที่กองบัญชาการกองทัพบก เป็นภาพที่ทำให้กำลังพลได้ปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณทุกครั้งที่ได้เห็น ครับในส่วนที่ดินแปลงพระราชทานที่สำคัญนะครับที่คลองหกตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรีนะครับปทุมธานีกองทัพบกก็ใช้เวลาในเรื่องของการดำเนินการก่อสร้างเนี่ยประมาณหนึ่งปีนะครับแล้วก็ปรับปรุงเป็นสวนสาธารณะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดสิบพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่อสวนสาธารณะ ในที่ดินพระราชทานแห่งนี้ว่าสวนทศมินทราภิรมย์ ซึ่งนอกจากจะเป็นสถานที่พักผ่อนทางธรรมชาติสำหรับประชาชนแล้วกองทัพบกยังใช้พื้นที่ดังกล่าวเพื่อกิจกรรมการฝึกทางทหารจัดกิจกรรมสวนสาธารณะให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้ตามสมควรครับ
แผ่นดินไทยอันก่อกำเนิดจากบูรพมหากษัตริย์และบรรพชนผู้กล้า กองทัพบกจะบำรุงดูแลรักษาที่ดินที่ได้รับพระราชทานทุกตารางนิ้ว ให้ถูกนำไปใช้ในภารกิจทางทหาร และเพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนตลอดไป
พระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว